ในบทนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาว่าด้วยการ Set Particle System นะครับ ซึ่งเป็นระบบหนึ่งที่อยู่ใน Unreal Engine ซึ่งเราสามารถเคลื่อนพื้นที่แล้วก็ขยับ Particle ได้แล้ว Setting Particle หรือจำนวนได้อย่างปริมาณที่เราต้องการเลยนะครับ อย่างเช่นเราจะมาเพิ่มให้มีโหมดมี Ribbon นะครับ ก็จะเกิดเป็นเส้นมี Ribbon มีดีไซน์ของเส้นต่างๆเข้าไปนะครับ มี Sprite Renderer ก็จะมีตัวไฟพุ่งก็มีแสงพุ่งไฟพุ่งเข้าไปเพิ่มเติมมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซีนจากตัวเห็นไหมครับ ก็จะมีการยิงค่าพลังได้กันแบบเรียลไทม์นะครับ เราสามารถไปปรับค่าเปิดค่าปรับ System ได้นะครับ อันนี้ เราเอา Sprite Renderer ออกให้เหลือแต่เส้นกับตัว Mask ที่เราใส่เข้าไปได้ลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนค่าพลังนะครับของเทพหวูคงนะครับ ซึ่งซีนนี้ก็จริงๆแล้วถ้าเปิดร่วมกับไฟด้วยนะครับ ไฟซีนปกติ นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะ นี้นะครับ แล้วก็ไปเปิดตรงไฟตรงนี้นะครับ Light ก็จะมีค่าพลังเป็นเหมือนไออุ่นไอเย็นอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำครับ ติดตามกันที่หน้าช่องนะครับ